เดี๋ยวถ่ายหน้าบังแล้วโอ้โห ตัวน้าใหม่แล้วแจ๋วเลย
ของเก่าสวยกว่า
ของเก่าอ่ะไอ้ขังว่ะวะ
อยู่กันมาจะเอาตู้
สองสามสี่ หลบ หลบ จิตจิต
มาไม่ทันทางวัด ก็จะ จัดในเวลาหนึ่งทุ่มไปถึงสองทุ่ม ฉะนั้นทางเขตบางกอกน้อยโดยการนำท่านผู้อำนวยการเขตจะได้ กล่าว เรียกว่ากล่าวสัมโมทนียกถาหรือว่ากล่าว ประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชาเล็กน้อย แล้วก็จะได้กล่าวนำบูชาในวัน
วันนี้สำนักงานเขตบางกอกน้อยนำโดยนางลักษณาลิธิโอรานพงศ์ผู้อำนวยการเขตบางกอกน้อยได้นำข้าราชการและลูกจ้าง มาเพื่อปฏิบัติธรรมเนื่องใน วันอาสาฬหบูชา วันนี้ก็ ขออาราธนาพระคุณเจ้า เทศ สั่งสอน แล้วแต่ที่ท่านจะเมตตา ให้พรหรือว่า ให้ความกระจ่างชัดเจนเนื่องจากเกี่ยวกับเรื่องวันอาสาฬหบูชา นะคะ ก็คงจะขอเริ่มต้นได้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งของ การส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมของเขตบางกอกน้อยด้วย ก็ถือโอกาสวันสำคัญวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ เพื่อฟังเทศน์ฟังธรรมและก็เวียนเทียนรอบพระอุโบสถ หลวงพ่อศาสดาค่ะ ยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริส เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง กาเมสุมิชฌาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรม
เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ทั้งหลาย ที่กระทำกัน ท่านผู้อำนวยการเขต จึงได้ให้ข้าราชการนั้น มาวัดสุวรรณาราม นิมนต์พระ เพื่อให้ชี้แจงแสดงข้ออรรถข้อธรรม อ้าวสวัสดีเดี๋ยวเวียนเทียนนะ ฝนตกไหม
ยังค่ะใกล้
กรวดน้ำป่ะ ไม่ต้องกรวดนะ กรวดเสร็จแล้วโยม แจกของที่ระลึกแล้วก็เวียนเทียนเลย อ้าว หลวงพี่พระครูเมธา อธิษฐาน ความสุขความเจริญของโยมตามจิตของท่าน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติ ระโส ยะถาสัพพิติโยวิวัช
ตั้งจิตยังไง
จะว่าแบบ
อันนี้ที่โตอ่ะ อ่า แล้วก็หนึ่งรอบ สวากขาโตสัพพสุปฏิปันโน ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แป๊บนึงครับ
จะรีบๆสามรอบที่เหนื่อยแล้ว